ครับพี่น้องครับ มายามหนูกันครับ เบิ่งครับ ติดเตาพี่น้อง โอ้ยติดเสเนาะ นี่ครับขวยมัน เปลี่ยนเตือนครับผม เดี๋ยวหาจังหน่อยกันครับ ครับเบิ่งทางเพิ่นเรียนพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นายฮ้อยเคนคนมักหาครับผมมื้อนี้พามาใส่หนูครับธงเพิ่นเจียวเขาออก ใหม่ๆครับผม ทางทางมีอยู่นะครับ ทางมีอยู่พอได้ใส่อยู่ มื้อนี้มาใส่เหรียญครับผม ก็ขอบคุณผู้ติดตามผู้รับชมใหม่นะครับ ที่คอมเมนต์แสดงเป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปกันครับผม ลาหนูครับ ครับมาเบิ่งไม้เฮาใส่มาแล้วใส่มาหลายแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมันสิบกว่าลังแล้วนะครับรถจอดอยู่ ใต้ต้นไม้ ห้องวีใส่ลงไปนี่นะครับ ไม่รู้ว่าสิมีอีกทางอีกบ่หรือมีแต่จุ่มนี่สิ คุยบักเง่ครับผม นี่ครับเขาใส่กับใส่ทางไข่อยู่นะครับ ทางไข่ตัวหนูสิหนูหน่อยนะครับรุ่น ปิดไว้น้ำจังหน่อย เดี๋ยวตื่นพี่น้องนะสิตื่น อ่า นี่ก็ทางไข่จักหน่อยครับ ทางเดียวกันนะครับทางกับทางมัน โอ้พาพี่น้องหมุนข้างในข้างไข่ ไปครับรุ่นไปเลยครับ พี่น้องมึงหนาเปียวมันครับผมใส่หนาเปียวเลย เยี่ยมพี่น้องมึง นี่ เขียว ครับพี่น้องครับมาเบิ่งห้อยเพิ่นครับผม ดักไว้แล้วดักไว้ปากหูแล้วครับ งามๆครับใหม่ๆหนูก็อาจจะเป็นหนู หนูพั่วนะ หนูพั่วหนูหน่อยครับผม เบิ่งร่องรอยการตีน ชีหนูหน่อยครับ ตัวก็สิน้อยน้อยจัดเลยแหละพี่น้องต้องเฮ็ดบ่วงหน่อยๆไว้ครับผม ไปครับ เบิ่งครับ ห้อยเพิ่น หากินพี่น้องเอ้ยมักคือกันบ่พี่น้อง นี่ นี่ทาง นี่ครับผมไปใส่ปองเลย ห้อยเพิ่นลงไปอยู่หั่น โอ้ยหมองใส่กระสั้นแห้งพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เดี๋ยว อาจจะเป็นหนูหน่อยนะครับ แก้ว อึ๊บ ครับพี่น้องเบิ่งทางนี้ เปลี่ยนจนบ่รู้ว่าทางไหนสิใส่จังไดเลยพี่น้องพี่ทางพี่ก็ใส่ ซ่อนไว้สองเลยครับผมพูนขาล่างแห่งเปลี่ยนพี่น้อง ห้อยเป็นสไลด์ลงไปพูน โอ้ เอาละ ไปครับผม ครับเบิ่งทางเพิ่นเรียนพี่น้อง พี่น้องครับก่อนคำร่มหนาวมาแล้วบังครับใส่มา ทางกับงามอยู่แล้วครับแต่ว่าบ่รู้ว่าสิออกบ่ ครับห้อยขึ้นมานี่ ไปนี่ ตัวดักไปแล้วครับผม ข้างล่างนี่ก็เป็นคุยนะครับ คุยเพิ่นเงื่อนเพิ่น พี่ เปลี่ยนบ่พี่น้อง ดักไปแล้วครับ ไปสิย่างเหยียบบ่วงอยู่วางพี่น้อง ทางนี้ก็ให้งามครับพี่น้องเดี๋ยวใส่สองเลยหน่อย ใส่หมองเก็บเคียบครับผม สไลด์ให้เป็นสไลด์ลงไป หนูอาจจะบ่ใหญ่ครับครับบ่ใหญ่ปานใดดอก ว่าแต่ได้ก็มีรุ่นนะครับ จังสี่กระทั่งเพิ่นแม่นหมดนะครับนี่ ก็บ่รู้ว่าสิออกบ่นะครับรุ่นกันครับผม หนูช่วงนี้ออกยากครับเพราะว่ากำลังตั้งท้องครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ใส่ไปนี่ ล้อมไม่หมดแล้วพี่น้องฟังนี่ ข้างในก็มีนะครับมันบ่เห็น ขาวจากภาคพี่น้อง ข้างทางผุนกับแมนครับทางผุนกับประมาณสิบ เออประมาณแปดเก้าลังครับทางผุน ฟังผุนแต่ว่าฟังนี่มันลงให้หน้าครับเลยดักหลายหน่อย จังสั่นก็ ดักข้างลงดักสองเลยครับกันพลาดครับกันมันนั่นต่ำบวงเนาะเดี๋ยวเสียดายพี่น้อง ต่ำต่ำต่ำเพื่อมันต่ำครับไปเลยครับผม รุ่นกันว่าสิออกว่าเท่านั้นล่ะ สวัสดีครับสวัสดีตอนแรงๆครับผม พามายามบ่วงครับ คือป่ะพี่น้อง รุ่นกันครับผม ต่อขึ้นที่บริษัทดอกพี่น้องเลย ใส่ละบ่วงอยู่นี่ อ๋อคือเก่าอยู่ครับ อันนี้ก็ คือเก่าครับผม เหมือนเดิม ไปครับ เอาพี่น้อง หลังนี้เสียครับ เดี๋ยว โอ้นี่ห้อยดินห้อยดินอยู่ แต่ว่า บ่วงไปใส่วะ โอ้ยอย่าว่าผ้าหนีเถอะพี่น้อง นี่ครับขวยมัน เปลี่ยนเตือนครับผม เดี๋ยวหาจังหน่อยกันครับ โอ้บ่วงบ่ดีบ่พี่น้อง บ่เห็นเลยครับพี่น้อง เอา หลังนี้ก็มุน โอ้ย ขาดพี่น้อง เอา หลังนี้ขาด หลังนั่นเสียท่านหาท่านเห็นอยู่ครับ ตายซื่อๆมือนี่ โอ้เก็บกวน โอ้มาเตเว่นอยู่ดิพี่น้องบ่เห็นว่ะ โอ้ยขออนุญาตหาพี่น้องหาก่อน โอ้ยบ่เห็นพี่น้อง นี่ใส่ไปป้วงนี่ครับ อืม อืม ห้อยถือห้อยดินอยู่เลยพี่น้องเนี่ย โอ้อย่าว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มกะข้างทางแล้วครับนี่ ข้างถนนเลยครับถ้าติดนี่ก็ เรียบร้อยแล้วครับผม หลังอื่นยังอยู่ครบอยู่ครับ ไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาเบิ่งจุดนี้กันยาวๆครับ นี่ ป้าเนี่ย มีติ่งมีเอาวะ มีติ่งบ่พี่น้องเลย ทางผลเสียลังหนึ่งขาดลังหนึ่งครับผม ลังหนึ่งบ่ทันหาอยู่ ปล่อยไปก่อนพี่น้อง หาคักแล้วก็บ่เห็นครับ หมูจักใส่ไปใส่เนี่ยล่ะ ไปสิเหยียบบ่วงกับควางพี่น้อง คือมิดแท้ ทางนี้ เป็นแต่ถือก็อย่าว่าบ่ถือเด้อพี่น้อง นี่ ที่เบิ่งทางพี่น้องเลย น้องเห็นบ่ ทางหนูแล้วครับนี่ ใส่ไปรัดกันไว้ เขาบอกว่าก็สิ มาอื่นบ่พี่น้อง มีตั้งสี่ยันมืออื่นอยู่ ไปครับ โอ้พี่น้องจามจนหมดละ ขาด แล้วก็เสียพี่น้องอันเสียหาบ่เห็นเลยครับ หาสองรอบแล้ว น่าสิแม่นหมาเอาไปครับผม หรือว่าเขาหาบ่เห็นก็บ่ฮู้แต่ว่า พยายามตะเวนอยู่นะครับทุ่มทุ่มหนึ่งครับผมทุ่มนิดๆถ้าผมสิออกมาได้ก็ทุ่ม ประมาณทุ่มสิบครับ โอ้ยบ่ได้เลยพี่น้อง ถ้ามันได้ สองตัวนะว่างั้น ถ้าบ่ขาดครับบ่เสียเนี่ย บ่วงผมยังไงจังขาดดีได้ปะ เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนบ่วงใหม่ครับผมเปลี่ยนลวดลวดเบอร์ใหม่ เพราะว่าเบอร์นี้ มันมีเบอร์สิบเอ็ดปนน้ำพี่น้อง เบอร์สิบเอ็ดมันเหลืออยู่เครื่องคดนี่แหละประมาณยี่สิบลังก็เลยเอามาใส่น้ำ ลวด เบอร์นอกกันเบอร์สิบสองหมดเลยครับ โอ้ไปครับผม รุ่นกันตอนเช้าครับ เตรียมหนึ่งก็ถือว่า โอเคแล้วครับพรุ่งนี้ มาอื่น ไปครับผม
ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม หนาวพี่น้อง หนาวแล้วก็ ฝนสิตกนี่แหละครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวก็ ใกล้พอเกี่ยวแล้วครับ อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ก็สิ มันเป็นน้ำนุ่มอยู่ครับผม โอ้ บัดสิได้วาสนาพี่น้อง เลี้ยงว่าตัวใหญ่อยู่ แต่ว่า ขาด อื้อ โอ้โอ้โอ้ ลวดเบอร์สิบสองนะครับนี่ ครับพี่น้องครับ มายามหนูกันครับ เบิ่งครับ ติดเตาพี่น้อง โอ้ย ติดเสียเนาะ โอ้ย ติด ติดขาครับผม โอ้ย ติดขาเตา หมานบ่เนาะพี่น้องบัดนี้ มันขึ้นกันนี่แหละครับ จอดรถมา ยามหลังนี่ ขาดครับพี่น้อง หลังนี้เสีย หลังนั้นขาด นี่นี่ ทางก็งามๆอยู่นะครับ แต่หาบ่วงบ่ทันเห็นครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเปียวเพิ่นครับผมนี่ หม้องอยู่หม้องเซาเพิ่น ไปครับผม ปลดเตาก่อน ครับพี่น้อง ผมถ่ายเบื้องตอนนั้นโอ้ห้อยต่ำบวงเลยครับ ต่ำสะบัดเลยครับผม โอ้หนูหน่อยวะ ไปครับ อ้าพี่น้องดักไว้ทางลงนี่ บ่มีเสียงดินเสียงเอาเลยพี่น้อง พาหญ้านิ่งโคโรเด้อ พาหญ้า เบิ่งจักหน่อยครับผมจัง กลับมายาม โอ้ยบ่ออกอีหลีพี่น้องเลย โอ้หนูบ่ออก เป็นเป็นเรื่องเดวะ โอ้มิดซีรีครับ ไปครับผม ครับพี่น้องครับยามมืดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พอตัว เตาติดบ่พี่น้องเอ้ย สวยเลย